การใช้ VITA X FOR MEN ปลอดภัยจริงหรือ ใช้เวลานานเท่าไหร่ถึงจะเห็นผล เราแนะนำลูกค้าอยู่เสมอครับว่า ผลิตภัณฑ์ VITA X FOR MEN ช่วยรักษาปัญหาทางสรีรวิทยาที่อ่อนแอ การหลั่งเร็ว ปัญหาการแข็งตัวของอวัยวะเพศ ภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศ ไม่ก่อให้เกิดผลข้างเคียง ด้วยรายการส่วนผสมที่สกัดจากธรรมชาติอย่างสมบูรณ์ เช่น สารสกัดจากหอยนางรมซิสเทนเซ่โสม เป็นต้น โดยสาระสำคัญ VITA X FOR MEN มีสารสกัดจากหอยนางรมที่ให้สารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย กระตุ้นฮอร์โมนเพศชาย เพิ่มการผลิตฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน และทำให้ไตแข็งแรง ซึ่งดีต่อสุขภาพของผู้ชายเป็นอย่างมาก ขยายหลอดเลือดในอวัยวะเพศชาย และช่วยสูบฉีดเลือดเข้าสู่หลอดเลือดได้ดียิ่งขึ้น ช่วยให้เลือดสูบฉีดเร็วขึ้น เพื่อการแข็งตัวที่เร็วขึ้น เพียงรับประทานวันละ สี่ เม็ด แบ่งเป็น สอง ครั้ง เช้าและเย็น เป็นเวลา หนึ่ง เดือน จะมีผลปรับปรุงที่ชัดเจน ใช้ร่วมกับสเปรย์ VITA X FOR MEN ฉีดสเปรย์ที่ปลายอวัยวะเพศชาย สิบถึงยี่สิบ นาทีก่อนมีเพศสัมพันธ์ เพื่อป้องกันการหลั่งเร็วและยืดอายุการมีเพศสัมพันธ์ที่ดีขึ้น ผลิตภัณฑ์ VITA X FOR MEN ที่คุณใช้จะเห็นผลเร็วมาก แต่ก็ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของแต่ละคน เช่น ผู้ที่เป็นโรคไขมันในเลือด หลอดเลือด เป็นต้น โดยเฉพาะคนวัยกลางคนที่เป็นโรคเบาหวานและโรคหัวใจ ผลจะช้าลงจึงจำเป็นต้องอดทนและปฏิบัติตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญและแพทย์ จากที่ผมกล่าวมาทั้งหมดเป็นสิ่งที่ผมอยากจะแบ่งปันสำหรับผู้ชายทุกคน ซึ่งผมหวังว่าพวกคุณจะเห็นว่ามีประโยชน์